สวัสดีครับผมคุณครูเลิศศักดิ์แจ่มคล้ายโรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์วันนี้จะมานำเสนอกลุ่มเยาวชนกล้าแผ่นดินนะถือว่าเป็นกลุ่มเยาวชน Best Practice ของโรงเรียนนะครับซึ่งกลุ่มเยาวชนกล้าแผ่นดินเนี่ยนะครับภายใต้เครือข่ายเพื่อนคุณธรรมนะได้ดำเนินกิจกรรมหรือโครงการต่างๆภายในโรงเรียนและนอกสถานศึกษานะซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยนะมีความสำคัญอย่างไรนะครับสืบเนื่องจากว่าโรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์เป็นโรงเรียนที่มุ่งพัฒนาการศึกษาตามจิตตารมณ์พระฤทัยนะแล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาสถานศึกษาเนี่ยให้ดำเนินตามวิถีความเป็นไทยนะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือกลุ่มเยาวชนต้นกล้าพระฤทัยเนี่ยนะได้ดำเนินกิจกรรมภายใต้โครงการกล้าแผ่นดินด้วยเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งโครงการนี้อยู่ภายใต้เครือข่ายเพื่อนคุณธรรมนะครับภารกิจในการทำความดีนี้แหละนะจึงทำให้เด็กๆเนี่ยเป็นกลุ่มเยาวชนที่เป็น Best Practice ของโรงเรียนนะครับ วัตถุประสงค์หรือการดำเนินงานต่างๆเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์อยู่3ประการด้วยกันนะครับประการแรกเนี่ยเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนมีคุณธรรมมีจริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อสังคม พร้อมทั้งน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต นะรวมไปถึง สิ่งที่นำจากการปฏิบัติหรือการดำเนินชีวิตแล้วเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันนะ ประการที่2ส่งเสริมให้นักเรียนได้มีกิจกรรมจิตอาสา ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน และกิจกรรมนี้เองเชื่อมโยงเป็นประการที่3ก็คือการให้สังคมหรือชุมชน มีส่วนร่วมในกิจกรรมของเรานะครับ สำหรับเป้าหมายในการดำเนินงานหรือการขับเคลื่อนกลุ่มเยาวชนกล้าแผ่นดินเนี่ย เราก็มีภารกิจกล้าทำดี ด้วยกัน4ด้านนะครับด้านแรกเนี่ยคือด้านเทิดทูนสถาบันนะครับด้านที่2เป็นด้านศาสนาและวัฒนธรรมด้านที่3เป็นด้านสิ่งแวดล้อมด้านที่4คือด้านสังคม ซึ่งแน่นอนภารกิจ4ด้านนี้จะส่งเสริมให้เด็กมีคุณธรรมจริยธรรม และ สืบทอดจิตตารมณ์พระหฤทัยนะครับสำคัญมากๆเลยจิตตารมณ์พระหฤทัยเนี่ยจะค่อยๆหล่อหลอมให้เด็กเนี่ยเป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมนะครับ แน่นอนเรามีแผนมีขั้นตอนการดำเนินงานของกลุ่มเยาวชนของเราเนี่ยมี 4 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนแรกครับมีการกำหนดแนวทางการปฏิบัตินะกิจกรรมหรือโครงการต่างๆ โดยการกำหนดแนวทางเนี่ยเริ่มจากผู้บริหารครับ ให้นโยบายมา เรามีการจัดตั้งกลุ่มเยาวชนขึ้นมานะให้มีกรอบมีแผนงานในการปฏิบัติประจำปีนะครับนำไปสู่การปฏิบัติซึ่งเป็นขั้นตอนที่2นะการปฏิบัติกิจกรรมของเราเนี่ยจะ ร่วมคิดร่วมทำร่วมวางแผนกับกลุ่มเยาวชนนะครับแล้วก็แน่นอนระหว่างปฏิบัติกิจกรรมเนี่ยเราก็มีการติดตามผลและประเมินผล นะครับขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการปรับปรุงพัฒนา นะกิจกรรมที่เราทำแล้วก็วิเคราะห์ด้วยว่ากิจกรรมทำไปแล้วเนี่ยมีอุปสรรค มีปัญหายังไงหรือมีจุดเด่นนะหรือว่ามี สิ่งที่เป็นแบบอย่างได้อย่างไรนะครับ ซึ่งแน่นอนจากขั้นดำเนินการเนี่ยเราก็มีวิธีการสร้างเครือข่ายกลุ่มเยาวชน ต้องบอกว่ากลุ่มเยาวชนต้นกล้าประเทศไทยหรือว่ากลุ่มกล้าแผ่นดินเนี่ยอยู่ภายใต้เครือข่ายเพื่อนคุณธรรม ซึ่งเพื่อนคุณธรรมเนี่ยนะจะมีทั้งหมด 27 กลุ่มทั่วประเทศไทยนะโดยมีพระเอกรัตน์นะหรือพระเอกกล้าแผ่นดินเราเนี่ยเป็นประธานเครือข่ายเพื่อนคุณธรรม นะแล้วก็วิธีสร้างเครือข่ายเนี่ยก็มีด้วยกัน 3 ประการด้วยกันหรือหัวใจที่สำคัญนะครับ เครือข่ายเนี่ยก็จะค่อยๆใช้วิธีการนี้แหละสร้างให้เข้มแข็งนะอันดับแรกก็คือจุดไฟ นะใส่เชื้อและเกื้อกูล จุดไฟก็คือการสร้างศรัทธาบ่มเพาะความดีเยาวชนต้นกล้านั่นเองนะครับใส่เชื้อก็คือแนะนำ นะคอยให้การช่วยเหลือติดตามหรือว่าเดินการทำกิจกรรมไปด้วยกัน และสุดท้ายเกื้อกูลเป็นการแบ่งปันความดีจากการทำกิจกรรมแล้วเนี่ยไปสู่สาธารณชน นะให้กำลังใจซึ่งกันและกันและพร้อมทั้งเผยแพร่ใน Facebook หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ซึ่งแน่นอนผลการดำเนินงานหรือว่ากิจกรรมเนี่ยนะแน่นอนมันมีผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นกับตัวกลุ่มเยาวชนหรือ เด็กๆที่เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมของเรานะครับประการที่1เนี่ยเยาวชนนั้นเนี่ยก็จะถูกบ่มเพาะด้วยคุณธรรมจริยธรรม มีความดีงามนะมีความรับผิดชอบต่อสังคมในเรื่องกิจกรรมตามภารกิจ4ด้านด้วยกันนะครับด้านที่2เนี่ยกิจกรรมนั้นเนี่ยจัดทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ซึ่งแน่นอนมันทำให้กิจกรรมนั้นเนี่ยแพร่หลายไปยังผู้อื่นนะกลุ่มนี้ก็เลยเป็นแบบอย่างให้กับ เด็กๆในโรงเรียนและนอกโรงเรียนด้วยนะครับประโยชน์ที่ได้รับประการสุดท้ายคือการมีส่วนร่วมของกลุ่มเยาวชนกับสังคม นะเราเรียกกลุ่มนี้ว่าอาสากล้าแผ่นดินนะครับ ซึ่งผลการดำเนินงานหรือผลสัมฤทธิ์ที่เราเห็นเนี่ยนะวันนี้ก็เลยอยากนำเสนอว่าผลสัมฤทธิ์เนี่ยตามภารกิจ4ด้านเนี่ย เราก็มีตัวเลขของกิจกรรมนะให้เห็นอย่างชัดเจนอย่างเช่นปี 60 เราได้ 9 กิจกรรมปี 61 ได้ 10 กิจกรรมและ ปี 62 เนี่ยได้ทั้งหมด 12 กิจกรรมเรารวมตลอด 3 ปีได้ทั้งหมด 31 กิจกรรมนะนี่เลยคือผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินกิจกรรมซึ่งแน่นอนมีรายละเอียดอีกมากมายเลยนะครับแนวทางการสร้างกลุ่มนี้ตลอด 3 ปีที่ผ่านมาจึงเป็นผลที่เห็นว่ากลุ่มนี้เป็นต้นแบบได้หรือเป็น Best Practice นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนจากสิ่งที่เราได้รับเนี่ยเยาวชนเหล่านี้ก็จะมีความรับผิดชอบนะแล้วก็กิจกรรมนั้นก็จะน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ นะแล้วก็สร้างความมีส่วนร่วม แล้วก็ที่สำคัญคือกลุ่มนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้ด้วยนะครับ ปัจจัยแห่งความสำเร็จครับแน่นอนมี ปัจจัยที่สำคัญมากที่ทำให้กลุ่มเยาวชนสำเร็จอันดับแรกเลยคือผู้บริหารครับให้การสนับสนุนให้การส่งเสริมนะทางกลุ่มเนี่ยได้จัดทำแผนประจำปีนะครับก้าวที่2เนี่ยเรามีเครือข่ายเพื่อนคุณธรรมครับ เพื่อนคุณธรรมเป็นเครือข่ายของพระเอกกล้าแผ่นดินได้สร้างเครือข่ายมามี27กลุ่มในทั่ว4ทุกภาคในประเทศไทยนะครับและอันดับ3ปัจจัยแห่งความสำเร็จก็คือมีครูที่ปรึกษานะที่คอยขับเคลื่อนร่วมคิดร่วมวางแผนร่วมพัฒนาไปด้วยกันนะครับ ครับก็ได้รับว่าเนี่ยแหละคือบทเรียนที่สำคัญของกลุ่มเรานะบทเรียนที่ได้รับเนี่ยก็คือกระบวนการด้านจิตอาสา นะการคิดการแก้ไขปัญหา ตามภารกิจ4ด้านที่เราได้ดำเนินการไปนะครับ แน่นอนครับการทำความดีหรือกิจกรรมต่างๆเราก็ถูกเผยแพร่ออกไปนะแล้วก็ เผยแพร่ทางหลายช่องทาง อันดับแรกเลยก็คือเผยแพร่ทาง Facebook ครอบครัวกล้าแผ่นดินนะครับอันดับ2ก็ Facebook ของชมรม ต้นกล้าพระฤทัยและ Facebook โรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์ นะครับซึ่งแน่นอนการยอมรับหรือว่าการได้เผยแพร่ต่างๆเนี่ยก็มีองค์กรระดับประเทศที่ให้การสนับสนุนตัวอย่างเช่นกระทรวงวัฒนธรรม นะให้การสนับสนุนกลุ่มเยาวชนกล้าแผ่นดินนะศูนย์คุณธรรมด้วยครับองค์กรมหาชนและเครือข่ายเพื่อนคุณธรรมนะครับ เรามาดูครับเครื่องการันตีหรือรางวัลที่เราได้รับนะโรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์ภายใต้ของชมรมต้นกล้าเนี่ยก็เลยมีกลุ่มต้นกล้านี่แหละ ได้รับรางวัล นะจากนายกรัฐมนตรีนะครับได้โล่ประกาศเกียรติคุณ กลุ่มเยาวชนที่มีพลังขับเคลื่อน นะส่งเสริมจิตอาสาศีลห้าและค่านิยม12ประการ และที่สำคัญก็คือกลุ่มเยาวชนของเราเนี่ยทำตามแผนขับเคลื่อนคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่ 1 ซึ่งมีวาระที่สำคัญก็คือความพอเพียง ความมีวินัยสุจริตและจิตอาสา อันนี้ถือว่าสำคัญมากเลยนะภายใต้โครงการกล้าแผ่นดินด้วยเศรษฐกิจพอเพียงนะครับฉะนั้นสิ่งที่เราได้รับมาเมื่อวันที่ 13 มกราคม 2563 เนี่ยก็คือเครื่องยืนยันได้ว่ากลุ่มเยาวชนของเราเนี่ยได้รับการยอมรับนะครับและที่สำคัญครับสถานศึกษาครับ โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์เป็นสถานศึกษาที่เป็นภาคีเครือข่ายขับเคลื่อนคุณธรรม ฉะนั้นในปี 2562 โรงเรียนก็ได้โล่ประกาศเกียรติคุณจากกระทรวงวัฒนธรรม ว่าเป็นสถานศึกษาที่ขับเคลื่อน เรื่องราวของคุณธรรมจริยธรรม นะครับจากที่เล่ามาทั้งหมด Best Practice กลุ่มเยาวชนต้นกล้าหรือว่า กลุ่มเยาวชนอาสากล้าแผ่นดินเนี่ยเป็นกลุ่มที่เป็นต้นแบบให้กับคนในโรงเรียนและก็สังคม นะครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ที่ ได้ฟังเรื่องราวของกลุ่มเยาวชน กล้าแผ่นดินนะครับก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ